ไอ้เพิกคนในหมู่บ้านกลางดง เออ กูเห็นพระธุดงค์กับเณรน้อยมาปักกลดอยู่ที่ตีนเขาที่ท้ายหมู่บ้านของพวกเราเมื่อตอนบ่าย ช่วงนี้หมู่บ้านของพวกเรากำลังมีคนเป็นผีปอบ ออกอาละวาดหากินสัตว์เลี้ยงของพวกชาวบ้าน ไก่เป็ดของข้าหายล้มตายไปเกือบจะหมดเล้าแล้ว ข้าว่าพระธุดงค์คงมีเวทมนต์คาถาขลัง ปราบสยบพวกผีปอบได้แน่ๆ มึงว่าไหมไอ้บุญ เออ เรื่องนี้กูก็ไม่รู้นะไอ้เพิก แต่กูก็อยากจะให้พวกผีปอบมันหายตายไปจากหมู่บ้านของพวกเราเหมือนกัน ไก่กูอุตส่าห์เลี้ยงเกียร์เป็นอย่างดิบดี กะว่าจะเอาไปชนวันปีใหม่ ดันมาล้มตายลงรอยกัดคอเหมือนดูดกินเลือด มันเป็นรอยฟันโหวเลย ถ้าพระธุดงค์มีเวทมนต์คาถาเหมือนมึงว่าจริงๆ กูว่าพวกเราควรไปนิมนต์ท่านเข้ามาอยู่ที่วัดของพวกเรานะ หลวงปู่ศรีที่จำพรรษาอยู่ก็หนีเผ่นแนบไปเพราะกลัวพวกผีปอบมันกินตับไตไส้พุง ปล่อยให้วัดหมู่บ้านของพวกเรากลายเป็นวัดร้างไอ้เพิกมึงว่าป่ะ เออกูว่าเราไปปรึกษาท่านผู้ใหญ่ช้างกันดีไหมไอ้บุญ กับเรื่องที่กูว่านิมนต์พระธุดงค์กับเณรน้อยเข้ามาอยู่ที่วัดบ้านของพวกเรา อย่างน้อยๆก็ได้เป็นที่พึ่งทางใจของพวกชาวบ้านได้นะไอ้บุญ ดีกว่าพวกเราไม่คิดที่จะทำอะไรกันเลย ปล่อยให้พวกผีปอบออกอาละวาดหาจับสัตว์เลี้ยงของพวกชาวบ้านกินกัน อีกหน่อยกูว่ามันต้องกินคนแน่ๆ นะไอ้บุญกูว่า ถ้าอย่างนั้นก็ลองเดินไปถามปรึกษาแกดู ไอ้เพิกเผื่อผู้ใหญ่ช้างแกเห็นดีเห็นงามด้วย ในเวลาต่อมาที่บ้านของผู้ใหญ่ช้าง ซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านกลางดง ผู้ใหญ่ช้างเอ่ย ที่ แกพูดมาก็มีเหตุผลดีนะไอ้เพิก ว่าแต่ว่าพระธุดงค์ที่แกว่า ท่านจะรับขันนิมนต์ของพวกเราหรือเปล่า ไม่ลอง เอาขันนิมนต์ไปนิมนต์ดูก็คงไม่รู้นะครับผู้ใหญ่ช้าง จริงของไอ้เพิกมันพูดนะผู้ใหญ่ช้างไม่ลองไม่รู้ อูวะ พูดเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย เลยนะพวกเอ็งสองคน กูก็เห็นดีด้วยแต่ ถึงยังไงเดี๋ยวให้กูเรียกพวกชาวบ้านของพวกเราเข้ามาประชุมกันก่อนเย็นนี้ ท่านพระธุดงค์ปักกลดอยู่ที่ตีนเขาท้ายหมู่บ้านของพวกเราใช่ไหมตอนนี้ไอ้เพิก ครับพ่อผู้ใหญ่ช้าง งั้น เดี๋ยวกูเข้าไปหาเอา ขันธูปเทียนข้างในบ้านแป๊บหนึ่งนะไอ้เพิก มึงเดินไปเด็ดเอาดอกพุดที่อยู่ข้างบ้านของกูนั่นมาห้าคู่รอกู กูจะพาพวกมึงไปนิมนต์ท่าน ให้อยู่ตรงนั้นก่อนรอให้กูประชุมลูกบ้าน ลงความเห็นดีงามกันก่อน พวกเราค่อยนิมนต์ท่านเข้ามาในวัดที่หมู่บ้านของพวกเรา เดี๋ยวขืนกูไปนิมนต์ท่านเข้ามาโดยภารการ ไม่ได้ถามไถ่พวกชาวบ้านชาวบ้านเจ้าช่องเขาจะ ติฉินนินทาคารหากูเอาได้ ครับผู้ใหญ่ช้าง ในเวลาต่อมาไอ้เพิกก็ได้พาผู้ใหญ่ช้าง กับไอ้บุญเดินตรงมายังที่ปักกลดของหลวงพ่อชากับเณรกล้า พอมาถึงผู้ใหญ่ช้างก็ได้เห็นดังนั้นจึงรีบยกขันนิมนต์ให้กับท่านหลวงตาชาทันที ได้โปรดรับขันนิมนต์ ปักกลดอยู่ที่นี่ก่อนได้ไหมกระครับ ผมท่านพระอาจารย์ หลวงตาชาเอ่ยขึ้น ได้ อาตมาจะรับเอาขันนิมนต์ของโยมไว้ หลังจากหลวงพ่อชาได้รับเอาขันนิมนต์ของผู้ใหญ่ช้าง ไว้แล้ว ผู้ใหญ่ช้างจึงได้ถามไถ่ ความเป็นมาของหลวงพ่อชากับเณรกล้า หลังจากนั้นผู้ใหญ่ช้าง กับไอ้เพิก และไอ้บุญก็ได้ขอตัว ลาหลวงพ่อชากับเณรกล้าเข้าไปในหมู่บ้าน เย็นของวันนั้นผู้ใหญ่ช้างก็ได้เรียกลูกบ้านของตัวเอง เข้ามาประชุมกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน หลังจากตกลงปลงใจกันว่า จะนิมนต์หลวงพ่อชากับเณรกล้าเข้ามาอยู่จำวัดในหมู่บ้านกันแล้ว ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกัน กลับเรือนใครเรือนมัน เอาละ วันพรุ่งนี้ หลังจาก ท่านพระอาจารย์ที่เดินธุดงค์มา ฉันข้าวปลาอาหารเสร็จสรรพกับเณรน้อยพวกเราก็ยกขันนิมนต์ให้ท่าน กันเลยนะ ตาสัน ตาสันซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจึงเอ่ยปากขึ้น เอาตามที่พวกเราได้ประชุมกันนั่นแหละผู้ใหญ่ช้าง ในขณะ นั้นเอง ยายคำก็วิ่งตาตีตาลานสีหน้าซีดเผือกตรงมายังบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ช้างพร้อมกับ เสียงโวยวายโวกเวก ตาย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 แล้วคราวนี้ไก่ของฉันขังอยู่ในเล้า ตายกันเกลี้ยงหมดเลยไม่รู้หาหอกอะไรของมันมาทำขนาดฉันขังไว้ในเล้าเป็นดิบดีชิบหายวายวอดกันหมดละคราวนี้ ไก่ ตายหมดเลยหรือ ยายคำ ใช่ใช่ใช่ ไก่ของฉันมันตายหมด แล้วเลยขนาดฉันขังพวกมันเอาไว้เป็นดิบดี มันต้องมีอะไรสักอย่างทำให้มันตายแน่ๆหรือว่ามันจะเป็นผีปอบที่กำลังออกอาละวาด หากิน เป็ดไก่ของพวกชาวบ้านของพวกเรา ในอีกตอนนี้ โอ้ยตายขืนเป็นอย่างนี้ชิบหายกันหมดทั่วทั้งหมู่บ้านกันแน่ๆหาตัวมารับผิดชอบก็ไม่มี ผู้ใหญ่ช้างต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างแล้วนะ ผู้ใหญ่ช้างเอ่ย เออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้นิมนต์พระธุดงค์เข้ามาจำวัดอยู่ที่วัดบ้านหมู่บ้านของเรานี่แหละ เพื่อผีปอบมันกลัว ในวันต่อมาหลังจากหลวงพ่อชากับเณรกล้า ฉันข้าวเสร็จผู้ใหญ่ช้างก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแกได้ยกเอาขันห้าขึ้นบนหัว แล้วกล่าวคำขอนิมนต์ท่านหลวงพ่อชากับเณรกล้าเข้ามาจำวัดอยู่ ในหมู่บ้านของตัวเอง หลวงพ่อชาก็ไม่ได้ขัดศรัทธาของพวกชาวบ้านกลางดง ใดๆแม้แต่นิดเดียว ยามเย็นของวันนั้น หลังจากท่านหลวงพ่อชากับเณรกล้า เข้ามาจำวัดกันแล้ว ตาเหี่ยวซึ่งเป็นผีปอบ ก็ไม่พอใจเป็นยิ่งนักที่พวกชาวบ้านไปนิมนต์พระธุดงค์เข้ามาจำวัด <laughs> พวกชาวบ้าน ไปนิมนต์พระธุดงค์มาจำวัดกับเณรน้อยในวัดคิดจะเอามาเป็นก้างขวางคอให้กูกลัวหรือ ฝันไปเถอะพวกมึง มีแต่กูจะกินให้หมดนั่นละ ว่าแล้ว ปอบตาเหี่ยวก็หัวเราะร่า น้ำเสียงแผ่วเบาและเยือกเย็น <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ออกไปที่วัดทำผีหลอกใส่เจ้าเณรน้อยสักหน่อยกู พอตกมืด ในขณะที่เณรกล้า จะเข้าห้องน้ำทำภารกิจส่วนตัว ก็ ปรากฏเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม เดินผ่านหลังห้องน้ำไป เอ๊ะ นั่น ใครใครมืดมืดค่ำค่ำมาเดินอยู่หลังห้องน้ำนั่น แล้วเณรกล้า ก็เดินไปดูเพราะความสงสัย แต่ก็ไม่ปรากฏเห็นมีอะไร เอ๊ ก็เราเห็นเงาดำๆเดินผ่านอยู่นี่นา ตาเราก็ไม่ได้ฝาดนี่ ไปหาอาบน้ำดีกว่า ในขณะที่เณรกล้าอาบน้ำอยู่นั้นก็มีเสียงของคนหัวเราะเยาะดังขึ้น <laughs> เณรกล้าซึ่งกำลังเอาขันตักน้ำยกขึ้นเทน้ำใส่ร่างกาย พอได้ยินเสียงหัวเราะก็หยุดทันที เสียงเสียงใครมาหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังห้องน้ำนี่นะ หรือจะเป็นเสียงของเงาดำๆที่เราเห็นตะคุ่มตะคุ่มตอนที่เรากำลังเดินเข้ามาในห้องน้ำเณรกล้า ก็เลยได้ทำเสียงแข็งตวาดใส่ทันที นั่น ใครกัน อย่ามาล้อเล่นกับเณรนะเป็นบาปนะ หลังจากนั้นเสียงที่อยู่ข้างนอกห้องน้ำก็เงียบหายไป ในคืนนั้นปอบตาเหี่ยว ก็ได้เดินออกไปตามท้องไร่ท้องนาของพวกชาวบ้าน เพื่อหาจับกินไก่ของพวกชาวบ้าน ที่พากันเลี้ยงเอาไว้ตามเถียงนา จับกิน ให้เกลี้ยงเลยงานนี้ <laughs> หลังจากปอบตาเหี่ยวกินอิ่มท้องก็ได้เดินกลับเข้า บ้านของแก ปอบตาเหี่ยวสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกชาวบ้าน ไม่หยุดหย่อน มืดค่ำของวันหนึ่งที่นาของไอ้เพิกที่ต้นขามใหญ่ซึ่งมีไอ้เพิกปีนขึ้นไปอยู่ข้างบน และปืนลูกซองห้านัด มึงมาแอบกินไก่ของกูวันนี้ กูยิงมึงไส้แตกแน่ไอ้ผีปอบ ในเวลาเดียวกันที่ไอ้เพิกกำลังบ่นพึมพำอยู่บนต้นมะขามนั้น ก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินตรงมายังเถียงนาของไอ้เพิกซึ่งเป็น เล้าไก่ มันเลี้ยงเอาไว้ ปอบตาเหี่ยวเอ่ยปากขึ้น ไก่ ไก่ไก่ของไอ้เพิกกูกินยังไม่หมดวันนี้ กูขอกินให้เกลี้ยงเลย ไอ้เพิกเห็นดังนั้น จึงเอ่ยปากขึ้น ต้องใช่ผีปอบแน่ๆเป็นเงาดำๆเดินมานั่น แอบดูมันก่อนว่ามันเป็นใคร พอเงา ดำเดินเข้ามาใกล้ๆต้นมะขามใหญ่ ไอ้เพิกแทบจะไม่เชื่อสายตาของมัน นั่นนั่นนั่นมันตาเหี่ยวคนในหมู่บ้านของเรานี่ เอ แกมาทำอะไรกันที่นาของกูนี่มืดมืดค่ำค่ำไม่กลัวผีมันหลอกเอาหรือยังไง ผีปอบยิ่งออกอาละวาดกินคนอยู่ในตอนนี้ ไอ้เพิก มันยังพูดไม่ทันจบคำ ตาเหี่ยวกรูเข้าไปหาไก่ของไอ้เพิกที่จับงอยคอนอยู่ใต้เถียงนา แล้วก็ หักคอไก่ใช้ปากและฟันงับเข้าไปที่คอไก่ ดูดกินเลือดไก่สดๆทันที และก็ฉีกเนื้อของไก่กินสดๆ ไอ้เพิกเห็น มันแทบอ้วกแตก งับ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  ไอ้เพิก เห็นดังนั้น มันจึงรีบยกปืนขึ้น ประทับบ่า น้อย ตัวการคือตาเหี่ยวนี่เอง ด้วยความโกรธแค้น อยู่ในใจของไอ้เพิก ที่ไก่มันหายและตายไปในเที่ยวก่อน มันจึงกดลั่นไกลปืนลูกซอง ของมันหวังจะปลิดชีพของตาเหี่ยว เสียงดังปัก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  อนิจจา ไอ้เพิกสับไกลปืนลูกซอง ไม่ยอมแตก ไอ้เพิกมันจึงยกเลิกความตั้งใจที่จะสับไกลปืนยิงอีกต่อไป ตาเหี่ยวแกต้องมีของดีอะไรสักอย่างอยู่ในตัวของแกแน่ปืนกูยิง ยิงไม่แตก เลย หลังจากตาเหี่ยวโดดกินเลือดไก่ฉีกกินเนื้อไก่ของไอ้เพิกสดๆอย่างมันปาก ต่อหน้าต่อตาของไอ้เพิก อย่างน้ำใจแล้ว แกก็เดินออกจากใต้เถียงนาหายลับไปในความมืดสนิทในยามราตรีกาล รุ่งสางวันต่อมา ข่าวที่ไอ้เพิกได้เห็นตาเหี่ยวกินไก่ของมัน อยู่ที่เถียงนาอย่างสดๆแล้วก็แพร่กระจายออกไปทั่วทั้งหมู่บ้านกลางดง ผู้ใหญ่ช้างเอ่ย ผม ผม เอาปืนลูกซองยิงแต่ลูกปืนผมมันกลับไม่แตกครับผู้ใหญ่ช้าง ผมก็แปลกใจอยู่นะผู้ใหญ่ช้าง สงสัยแกเรียนวิชามหาอุดละมั้ง ไอ้เพิก เดี๋ยวเราออกไปปรึกษากับท่านหลวงพ่อชาที่วัดกัน ว่าจะหาวิธีแก้ไขกันยังไงกับเรื่องผีปอบตาเหี่ยวนี่ ว่าแล้วผู้ใหญ่ช้างกับไอ้เพิก ก็พากันเดินมายังวัด เล่าเรื่องราวให้กับท่านหลวงพ่อชาได้ฟัง พอหลวงพ่อชารู้เรื่องจึงบอกให้ผู้ใหญ่ช้างกับพวกชาวบ้านพากันไปหาแก่นงิ้วดำ หรือแก่นขามดำ มา ทำเป็นเสาธาตุสูงประมาณสามเมตร เพื่อจะเอามาทำพิธีปลุกเสกตั้งเป็นเสาหลักบ้านหลักเมืองให้กับพวกชาวบ้าน พอผู้ใหญ่ช้างกับไอ้เพิกได้ ฟังดังนั้น ก็นำเรื่องไปบอกให้กับพวกชาวบ้านได้ฟัง แล้ว ให้หาแก่นงิ้วดำ หรือแก่นขามดำช่วยกันเพื่อจะได้เอามาให้หลวงพ่อชาปลุกเสกทำเป็นเสาหลักบ้านหลักเมือง ตาสันเอ่ย ต้นงิ้วดำที่สวนของข้ามีหลายต้นอยู่นะ ผู้ใหญ่ช้างเดี๋ยวเอาอย่างนี้ให้พวกชาวบ้านของพวกเราหามีดหาเลื่อยช่วยกัน ออกไปหาโค่นดูเผื่อมันมีแก่นดำสักต้น วันนั้น พวกชาวบ้านก็ได้พากันหาแก่นงิ้วดำ มาดังที่หลวงพ่อชาท่านบอก แล้วพากันเลื่อยออกให้เป็นเสาธาตุตามที่ท่านหลวงพ่อชาท่านสั่ง หลังจากพวกชาวบ้านเลื่อยเป็นเสาธาตุเสร็จก็พากันช่วยกันหาม มาที่วัดเพื่อรอให้หลวงพ่อชาได้บอกอีกขั้นตอน ทำพิธีต่อไป ที่วัดหลวงพ่อชา เสาแก้วแก่นงิ้วดำนี้ ให้เอาไปฝังไว้ที่กลางหมู่บ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นๆอาตมาจะเข้าไปทำพิธีสวดมนต์อรหันต์แปดทิศกำจัดมาร พวกผีปีศาจขับไล่สิ่งชั่วร้ายเวทมนต์ดำอวิชชา ให้มันออกไปจากหมู่บ้านให้หมด เย็นของวันต่อมา หลวงพ่อชากับเณรกล้าก็ได้เข้ามาสวด ปลุกเสกเสาหลักบ้านหลักเมืองให้กับพวกชาวบ้านกลางดง ด้วยอำนาจวาจามนต์ขลังอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านหลวงพ่อชา จึงทำให้พวกอวิชชาสิ่งชั่วร้าย ได้เรือนจางหายไปในเวลาต่อมา หลวงพ่อชาเอ่ย ต่อไปนี้หมู่บ้านของพวกโยม คงไม่มีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาแอบแฝงอยู่อีกต่อไป ถ้าสิ่งชั่วร้าย มันคิดจะเข้ามา ก็มีเสาหลักบ้านหลักเมืองคอยปกปักรักษาอยู่ อาทิตย์หน้า อาตมา กับเณรกล้าคงขอลาออก ปีกวิเวก เดินธุดงค์ แผ่เมตตาธรรมไปตามป่าตามเขา ให้สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งมวลอีกเช่นเคย หลังจากมีเสาหลักบ้านหลักเมืองแล้ว ปอบตาเหี่ยวก็สิ้นฤทธิ์ แล้วพวกชาวบ้านกลางดง ก็อยู่เย็นเป็นสุข เลิกหวาดระแวงกันอีกต่อไป